สบายดีหมดทุกคนสบายดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพ เข้มแข็งอายุมั่นยืน มื้อนี้เป็นมื้อเอาพระบางลงหดสง ข้าพเจ้าเองก็ได้ หดสงพระพุทธรูปประจำบ้านประจำเรือน ของตนเอง มื้อนี้จะมาเว้าเกี่ยวกับ การเปลี่ยน จุลสังกาศหรือการเปลี่ยนปี จ.ส กับการเปลี่ยนปี พ.ศ หรือปีพุทธ สังกาศ มาเล่าสู่ฟัง ตามธรรมดาแล้ว ปี จ.ส กับปี พ.ศ แม่นบ่ได้พัวพันกัน ในเบื้องต้น แต่ในถัดมา จึงเอามา โฮมเข้าเป็นอันเดียวกัน พัวพันถึงกันและกัน กับ พุทธศาสนา หลังจากที่พระเจ้าฟ้างุ่ม กับพระมเหสี ได้นำเอา พุทธศาสนาจากประเทศเขมร เข้ามาสู่ลาวเฮา แบบลัทธิลังกาหรือลัทธิเถรวาท แต่ก่อนหน้านั้น แม่นเฮาได้ใช้แต่ปี จ.ส ซึ่งนักคิดไล่โหราศาสตร์ ปู่ย่าตายายของเฮา ได้คิดไล่ตามแบบ พื้นบ้าน ซึ่งแต่ละปีจะตกใส่ ปีใหม่ หรือมือปีใหม่ของลาวเฮา เป็นปีเริ่มต้น ปีใหม่หรือเป็นปีเปลี่ยน จุลสังกาศ คือปีนี้แม่น ครบรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ปี เมื่อพระเจ้าฟ้างุ่มกับพระมเหสีนำเอาพุทธศาสนาเข้ามาสู่ลาวเฮาแล้ว ก็ได้เอามาพัวพันกับศาสนาพุทธ และได้นำใส่ปีใหม่ลาวของเฮาเข้าสู่พุทธศาสนา จึงมีการพัวพันกัน แต่การเปลี่ยนจุลสังกาศกับการเปลี่ยนพุทธสังกาศก็บ่ได้เหินห่างกันพอปานใด คือปีใหม่ลาวเฮาแม่นตกอยู่ในเดือนสี่กลางเดือนสี่ของปีสากลทุกๆปี หรือเดือนห้าของลาวเฮา และปีเปลี่ยนพุทธสังกาศคือมื้อเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกก็แม่นกงกับเดือนห้าของปีสากล เฮาเว้าเฉพาะปีของลาวเฮาสามันจังบ่สับสน คือเดือนบุญสงกรานต์เดือนห้าหรือบุญรดน้ำเดือนห้าหาบุญมาฆวิสาเดือนหกเพ็งแม่นระยะห่างกันบ่ถึงเดือนเพียงแต่สิบปลายมือสาวมือประมาณนี้เพิ่นจึงเอายึดถือเอามือเปลี่ยนปีจสเป็นการเปลี่ยนปีพศต่อกันเลย ปีนี้จึงเป็นปี จสหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตามธรรมดา พศก็ต้องได้ถ้าไปอีกหน่อยหนึ่งจึงแม่นมือเปลี่ยนแท้ คือมือเพ็งเดือนหก ดังแผ่นกระดานที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ สบายดีปีใหม่ลาว จ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นปี ค.ศ. สองพันยี่สิบสาม หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อเปลี่ยน จ.ศ. แม่นมื้อบุญปีใหม่ลาว เปลี่ยน พ.ศ. แม่นมื้อวันวิสาขบูชา เปลี่ยน ค.ศ. แม่นมื้อวันปีใหม่สากล เจ้าฟ้างุ่มผู้สถาปนาอาณาจักรล้านช้าง ประสูติในปี จ.ศ. หกร้อยเจ็ดสิบแปด หมายความว่า ปีจุลสังกาศหรือปี จ.ศ. ตั้งมาได้หกร้อยเจ็ดสิบแปดปีแล้ว พระเจ้าฟ้างุ่มจึงเกิด ดังรายละเอียดในกระดานเบื้องลุ่มนี้ เจ้าฟ้างุ่มประสูติ จ.ศ. หกร้อยเจ็ดสิบแปด พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ค.ศ. หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เพิ่นขึ้นครองเมือง หรือสร้างตั้งอาณาจักรล้านช้าง จ.ศ. เจ็ดร้อยสิบห้า พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ค.ศ. หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม หมายความว่า ก่อนหน้า จ.ศ. เจ็ดร้อยสิบห้า หรือ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก หรือ ค.ศ. หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม อยู่ลาวเฮาแม่นใช้เพียงแต่จุลศักราชเท่านั้น หรือปี จ.ศ. เท่านั้น ได้ใช้มาถึงเจ็ดร้อยสิบห้าปี จึงมานำใส่พุทธศักราช บัดนี้เรามาเบิ่งเป็นหยังจึงเอาจุลสังกาสกับพุทธสังกาสเข้ามาหวบร่วมกัน หลังจากที่พระเจ้าฟ้างุ่มกับพระมเหสีได้นำเอาพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เข้าสู่ประเทศลาวของเรา ดังตาตารางที่เห็นอยู่ในแผ่นกระดานนี้ เปลี่ยนจสธรรมดาแม่นเปลี่ยนก่อนพศอันนี้แม่นเขียนผิด เปลี่ยนก่อนพศคือจากปีใหม่หาเดือนหกเพ็งหรือวันวิสาขบูชา คือดังได้ขีดเส้นให้เบิ่งแม่นมันมีการระยะห่างกันและมีการพัวพันกัน ระหว่างบุญปีใหม่กับวันวิสาขบูชา คือปีนี้แม่นพันสามร้อยแปดสิบห้า จส และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พศ ปีนี้ จส จุลสังกาสแม่นปีหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า กงกับมื้อสังขารขึ้นแฮมสิบเอ็ดค่ำเดือนหาลาว ถึงกงกับวันที่สิบหกเดือนสี่หรือเดือนอปริล สองพันยี่สิบสาม ปีสากล และมื้อเปลี่ยนพศปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่นกงกับมื้อเพ็งขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกลาว ซึ่งกงกับวันที่ห้าเดือนมายหรือเดือนแม่ สองพันยี่สิบสาม ถึงแม่นวันวิสาขบูชา มื้อประสูติ มื้อตรัสรู้ และมื้อนิพพานของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่า มื้อแฮมสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าลาว หามื้อเพ็งสิบห้าค่ำเดือนหกลาว แม่นระยะห่างกันประมาณ สิบแปด สิบเก้า มื้อ ซึ่งตรงกับวันที่สิบหกเดือนสี่หาวันที่ห้าเดือนห้าปีสากล ปี จ.ส เว้าอีกอย่างหนึ่งว่า ปีสังกาดน้อย เพราะว่าแม่นปีที่มีอายุน้อยก่อนปี พ.ศ คือน้อยก่อนปีพุทธสังกาด ก็เลยถือเอาปีพุทธสังกาดหรือปี พ.ศ เป็นปีสังกาดใหญ่ ส่วนปี จ.ส แม่นปีสังกาดน้อย คือดังได้เว้ามา ปี จ.ส หรือปีจุลสังกาดหรือปีสังกาดน้อย แม่นปีของลาวเฮามาแต่ดึกดำบรรพ์ โดยคิดไล่ตามโหราศาสตร์ปู่ย่าตายายเฮา ถือเอาบุญปีใหม่เป็นมื้อครบรอบปีทุกๆปี ซึ่งนำใช้มาก่อนแล้ว ก่อนสร้างตั้งอาณาจักรล้านช้างอีก ซึ่งเมื่อพระพุทธเมื่อพระเจ้าฟ้างุ่มได้นำเอาพุทธศาสนาเข้ามาลาวแล้ว ก็ได้ใส่ร่วมกันกับปี พ.ศ คือดังได้เว้ามาเอาล่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขออวยชัยให้พรทุกคนในเวลาปีใหม่ จงมีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพเข้มแข็ง เฮ็ดเวียกการงานให้ลุล่วงไปด้วยดี และให้พากันสร้างแต่คุณงามความดีไว้ เพื่อตนเอง เพื่อครอบครัว เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ อยากไอในน้อยหนึ่ง เอาล่ะ ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี โชคดีปีใหม่